วันนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีเองค่ะก็มีภารกิจนะคะเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนตั้งแต่วันที่ ห้าถึงแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันนี้เองค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะค่ะได้เดินทางถึงสาธารณรัฐประชาชนจีนเป็นที่เรียบร้อยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะภารกิจวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีก็จะเข้าเยี่ยมคารวะแล้วก็พบปะหารือกับบุคคลสำคัญนะคะซึ่งก็ได้แก่นายสีจิ้นผิงค่ะประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนนายเจ้าเล่อจี้ประธานสภาประชาชนแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนและนายลี่เฉียงค่ะนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อขับเคลื่อนนะคะ ความสัมพันธ์และความร่วมมือในทุกมิติค่ะจากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์วีรชนจตุรัสเทียนอันเหมิน และในช่วงบ่ายวันนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็เข้าร่วมพิธีตรวจแถวสวนสนามภายในศาลามหาประชาชนและพบปะหารือร่วมกับนายหลีเฉียงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาชนจีนและคณะจากนั้นนายกนายกรัฐมนตรีนะคะก็จะเป็นสักขีพยานในการลงนามข้อตกลงต่างๆระหว่างไทยจีนทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจการค้าการลงทุนข้อตกลงต่างๆระหว่างรัฐบาลทั้งสองประเทศที่ได้บรรลุข้อตกลงระหว่างกันค่ะซึ่งการเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะก็เป็นการ เดินทางอย่างเป็นทางการของท่านนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ถือเป็นการเริ่มต้นปีทองแห่งมิตรภาพไทยจีนโดยครบรอบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนระหว่างการเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ค่ะก็จะมีกิจกรรมการพบปะกับภาคเอกชนของจีนและไทยเพื่อพูดคุยในประเด็นต่างๆนั่นเองค่ะขณะที่นางสาวสุดฤทัยเลิศเกษมค่ะอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็จะมีการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกับผู้อำนวยการใหญ่สำนักข่าวซินหัวและเยือนสื่อชั้นนำของประเทศจีนค่ะเพื่อเพิ่มความสามารถด้านการสื่อสารมวลชนระหว่างกันซึ่งสาระสำคัญของ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้นะคะคือการขยายขอบเขตของการแลกเปลี่ยนข่าวสารให้ครอบคลุมสื่อผสมทั้งภาษาไทยอังกฤษให้มากยิ่งขึ้นพร้อมทั้งพัฒนาศักยภาพของผู้ปฏิบัติงานด้านสื่อร่วมกันนั่นเองค่ะ